ค่ะ สวัสดีค่ะ เอไทยเอเวอเรสต์นะคะ วันนี้เราจะมาติดตามผล ของคุณลุงสมภาสกันค่ะ คุณลุงสมภาสนะคะ อำเภอช้างกลาง เอ้ยอำเภอหลักช้างตำบลช้างกลาง
สองตำบล
ช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตอนนี้ก็ลุงว่าลุงใช้เอเวอเรสต์ประมาณ
ที่ทำ ค่ะ
สองเดือน
เดือน 2 เดือนนะครับ
เดือนไม่เกินสองเดือน
2 เดือนก็เนี่ยครับออกเนี่ยครับพอลงเตสก็บางที่ลุงว่าเนี่ยต้องเปลี่ยนจอกกันนะครับ ต้องเปลี่ยนจอกกันด้วยซ้ำเพราะว่าในกรณี มันหล่นเงี้ยเล็กง่ายๆใช้ปุ๋ยของเรามานะครับลุงนะ
อ่า
ซึ่ง กระแรกแร่เนี่ยครับก็มันก็ มาเล่รีวิวกัน ว่า ใช้ดีขนาดไหนของปุ๋ยเอเวอเรสต์
ผันปื้อมั้งอะคะคุณลุง ใช้ปุ๋ยของเราไปประมาณ2 เดือน
อ่าก็ดีนะ
ดีนะครับก็
อ่า
<laughs>
ผลผลิตนี่เพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์ยางนะครับลุง
เปิม พูดถึงก็ดี
เปอร์เซ็นต์ดีนะเออลืมถามเรื่องเปอร์เซ็นต์ยางพอเปอร์เซ็นต์ยาง
อ่า อ่าเปอร์เซ็นต์ก็ดี
มันดีขึ้นเยอะนะจากเมื่อก่อนถ้าได้ลง
อ่า หมอโกนไม่เกิน35
สามารถตอนนี้
37 38
โอ้ แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ยางขึ้นขึ้นจังนะครับนะ
ก็ถือว่าโอเคอยู่เลยนะคะ
อ่า
เปอร์เซ็นต์ยางนี่โอเคเลย ก็น้ำยางก็เลยเขียวดีเนี่ยลุงว่าบางที่ก็
อ่า
เปลี่ยนจอกกันด้วยซ้ำเลยประมาณนั้นนะเพราะว่าจอกมันหล่น
อ่า มันหล่น
นี่ผมว่า ถ้าไม่อยากเปลี่ยนจอกก็ เบอร์ศูนย์วะ <laughs> เบอร์ศูนย์ดีว่านี่ ว่านี่ส่วนนี้
อ่า
ก็เนี่ยลุงนี่ก็ประมาณ9:30นะนี่น้ำยางออกคนนี้ครับแต่ว่าตัดช่วง
อ่า ช่วงกลางคืน
กลางคืนก็น่าจะดีกว่านี้ผมว่าครับผมครับ
อ่าดีวันนี้เพราะว่าอากาศมันร้อนไป
อากาศพออากาศร้อนอีก9 โมงว่าเนี่ยอากาศมันผ่ายร้อนนิดนี่ก็แล้วอากาศร้อนก็ ออกเยอะขนาดนี้นะครับ นี่ครับ เห็นกันได้ชัดๆเลย
แป๊บเดียวเลย
โอเค
นี่นะคะน้ำยาง
ครับ แป๊บเดียวไปไม่
อ่าแป๊บเดียว
น้ำยางของคุณลุงที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ไปนะ
ถึง ประมาณ
อ่า
คะ
5 นาที ได้ไหมได้เลยนะ
ได้
ได้
ครับ
ได้แล้ว
นี่ประมาณ
ประมาณ5 นาทีเนี่ยครับ
<laughs>
5 นาทีเห็นเต็มจอเลย
ก็ออกมากจริงๆนะคะ ตัวนี้
เอา
ประสิทธิภาพ เพิ่มผลผลิตได้จริงๆค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยคือไม่ใช่ว่าออกถังวันลุงนะออกเลยมันก็ยึดนะเพราะว่ามันหมด
มา มันก็ออกเลย มัน
น้ำของมันก็คือน้ำยางก็คือมันก็ยึดไปอีกที่นึงนะ
อ่าครับ มันก็ยึดไปที่
ครับ แต่ไอ้
ไม่ใช่ว่าโยยปลำเปลือ
นี่ลุงว่าเนี่ยยางตัวเนี้ยยางแก่แล้วนะ
อ่า
ยางแก่แล้วมันออกประมาณนี้แต่ถ้าว่าลุงว่าถ้ายางอ่อนนั้น
อย่างโอน
โอ้ ครับอาจจะใส่ถังด้วยซ้ำ
ดี ดี
<laughs> เล่นตรงๆมาเนี่ยครับครับ
อ่าดีดี